สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิปสอน Excel สั้นๆ กับ เทพเอ็กเซล นะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะที่เอาไว้เลือกข้อมูลที่มีลักษณะตามที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมอยากจะ เลือกช่องที่เป็นช่องว่างนะ วิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือเราใช้ฟิลเตอร์นะเลือกที่ช่องใดช่องหนึ่งกดฟิลเตอร์ แล้วก็เลือกคอลัมน์ที่ต้องการว่าโอเคให้มันเป็น blank นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเหลือเฉพาะตัวที่เป็นว่างเท่านั้น และเราก็สามารถเลือกได้จะทำอะไรกับมันก็ได้ เช่นระบายสีอย่างเงี้ย ถ้าเกิด clear filter ปุ๊บ มันก็จะระบายสีเฉพาะช่องที่เป็นช่องว่างเท่านั้น แต่วิธีการใช้ฟิลเตอร์ก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันกดได้ทีละคอลัมน์นะ เช่นมีช่องว่างที่สินค้าอีก อันนี้มันก็ต้องมากดที่สินค้าอีกนะครับ ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะที่ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะดังนั้นกดฟิลเตอร์ออกไปก่อนละกันจะได้ไม่งงนะครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยทำได้หลายอย่างมากนะครับ มันชื่อว่า go to special นะ อยู่ใน home file แล้วก็ go to special นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างลึกลับนะ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้เรา add ไอ้ go to special เนี่ยเข้า quick access toolbar นะครับ โดยการคลิกขวาที่ go to special แล้วเลือกคำว่า add to quick access toolbar ซะ มันก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่อยู่ข้างบน ให้เรากดได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ก่อนจะใช้ go to special เนี่ย ถ้าเรามีการเลือกพื้นที่เอาไว้ แล้วเรากด go to special เนี่ย มันจะเลือกเฉพาะข้อมูลที่อยู่ในพื้นที่เท่านั้น เช่น เลือก go to special แล้วเลือกเป็น blank กดโอเคนะ สังเกตว่ามันจะเลือก blank เฉพาะในพื้นที่นี้เท่านั้นนะครับ อันอื่นไม่ได้เลือกเห็นไหม อันอื่นไม่ไม่ได้เลือก อันนี้แปลว่าเรามีการ scope ข้อมูลเอาไว้ก่อนที่จะใช้ go to special นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะ scope เนี่ย เราก็แค่เลือกช่องใดช่องหนึ่ง แล้วกด go to special แล้วก็ blank นะครับ ซึ่งมันจะเลือกทั้งหมดเลยคราวนี้เนาะเนี่ยมันจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราจะทำอะไรกับมันก็ได้ เช่น ระบายสีส้มอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้ โอเคเนี่ยมันมันเลือกหมดเลยนะ เห็นไหมนี่คือความพิเศษของ go to special นะครับ ซึ่ง go to special เนี่ยสามารถเช็คได้ด้วยนะว่าข้อมูลตรงไหนเป็นสูตรหรือไม่ใช่สูตรนะครับ สมมติกด go to special แล้วก็ติ๊กเอา formula เนี่ย เราอยากจะได้สูตรที่มีผลลัพธ์เป็นข้อมูลประเภทไหนก็เลือกได้นะครับ ถ้าเลือกหมดเลยก็กดโอเคเดี๋ยวมันก็จะไฮไลท์หมดเลย โอเค ตรงนี้เป็นสูตรนะ เราจะได้ไม่ต้องมาไล่หากรณีที่เรามีข้อมูลเยอะมากนะครับ ทีนี้มันยังเจ๋งกว่านั้นอีกนะกรณีที่เป็นสูตรเนี่ย มันสามารถตรวจจับได้ด้วยว่าสูตรช่องไหนไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าสูตรในช่องไหนไม่เหมือนในตัวช่องแรกอันนี้ที่ผมเลือกนะครับ คำว่าไม่เหมือนเนี่ยมันไม่ได้โง่ขนาดว่าเออสูตรนี้ copy ลงมาหนึ่งช่อง และ เอฟ สอง เป็น เอฟ สาม นี่ถือว่าไม่เหมือนไม่ใช่นะ อย่างนี้มันจะถือว่ายังเหมือนกันอยู่นะครับคำว่าไม่เหมือนเนี่ยอย่างเช่นไอตัวที่มีสีเขียวสามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ยขึ้นมาเตือนแบบนี้ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจเนี่ยที่เขียนว่า inconsistent formula นะครับ การเขียนแบบนี้แปลว่าสูตรช่องนี้เนี่ยไม่เหมือนช่องข้างๆนะลองสังเกตดูก็ได้นี่มีการคูณสองนะช่องข้างๆไม่มีนะครับ ซึ่งไอตัวสีเขียวเนี่ยก็ขึ้นมาช่วยเตือนเราว่าเอ้ยเราเขียนสูตรผิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไอตัวสีเขียวเนี่ยมันไม่ได้เตือนทุกอันนะ ถ้าเราลองไล่ลงมาดูข้างล่างนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามีคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วย เอ๊ะแล้วทำไมช่องนี้ถึงไม่เตือนล่ะ สาเหตุเป็นเพราะว่าช่องถัดไปก็มีคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ถัดไปก็มี แต่ถัดไปไม่มีละ แสดงว่ามีคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ติดติดกันเนี่ย มันก็เลยมองว่าสูตรก็อาจจะไม่ได้ผิดปกติหรือเปล่านะครับ แบบนี้นะ ดังนั้นเครื่องมือที่ใช้เตือนโดยสามเหลี่ยมสีเขียวแบบนี้มันไม่ได้ perfect นะ แต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือ go to special นะครับ โดยการเลือกข้อมูลทั้งหมดก่อนนะ ให้กด shift control ลงนะครับเพื่อเลือกตั้งแต่ช่องแรกจนถึงช่องสุดท้าย โดยให้ active cell ก็คือช่องสีขาวๆเนี่ยอยู่ที่ตัวที่เราต้องการให้เช็คเป็นเป็นต้นฉบับนะ ว่าอะไรก็ตามที่ไม่เหมือนตัวเนี้ยถือว่าถือว่าเดี๋ยวจะให้มันไฮไลท์ตัวนั้นให้นะครับ จากนั้นพอเราเลือกข้อมูลทั้งหมดแล้วไปกด go to special นะครับ แล้วก็เลือก column difference column difference ก็คือเป็นการเช็คว่าในคอลัมน์นั้นน่ะเอ้ย มีช่องไหนไม่เหมือนกับช่องที่เลือกอยู่บ้างนะครับ กดโอเคนะ ก็จะเห็นว่ามันไฮไลท์ได้หลายตัวเลยนะครับ ข้างล่างก็มีอีกเนี่ยเราลองกดระบายสีเหลืองนะจะได้เห็นชัดๆเนี่ยมันมีหลายช่องนะครับที่ไม่เหมือน อันนี้คูณ หนึ่งจุดสามคูณ หนึ่งจุดสาม เห็นไหมมันก็เลยไม่เตือนนะครับ คือพอเราระบายสีเหลืองเสร็จเราสามารถใช้ฟิลเตอร์ได้นะ data filter แล้วก็ filter by color สีเหลืองขึ้นมาดูก็ได้เอ้ยช่องไหนสูตรไม่เหมือนชาวบ้านนะ มีใครแอบไปแก้สูตรหรือเปล่า หรือว่าตัวเราเองอะไป adjust ค่าอะไรแล้วเราลืมไฮไลท์ไว้หรือเปล่านะครับ บางทีเราอาจจะเป็นคน adjust ค่านั้นเองก็ได้ แต่ว่าเอ่อลืมไปแล้วว่าทำไว้ที่บรรทัดไหน <laughs> ก็ใช้วิธีนี้ในการค้นหาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีนี้กับข้อมูลที่ไม่ใช่สูตรเนี่ย มันก็จะดูค่านั้นเลย เช่น ผมเลือกอวิธีการชำระเงินทั้งหมดนะ จากนั้นกด go to special นะครับ แล้วก็กด column difference นะครับ ก็จะได้ ได้ว่าตัวไหนที่ไม่ใช่เงินสดมันจะไฮไลท์หมดเลยนะครับ ซึ่งไอตัว column difference เนี่ยมี shortcut ด้วยนะ shortcut คือ อ่ากด control shift backslash นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผมเลือกเหมือนเดิมแล้วกด control shift backslash เนี่ย มันก็จะ เลือกช่องที่ไม่เหมือนช่องที่ผมเลือกให้เลยนะครับ เลือกช่องที่ไม่เหมือนช่องแรกที่เลือกนะ เช่นอันเนี้ย ถ้าเกิดว่า มาเลือกตัวนี้ shift control ลงนะครับ เราอยากจะ ดูว่าช่องไหนที่ไม่เหมือน หก เนี่ย ก็กด Control Shift Backslash ได้ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเช็คกับบรรทัดอื่น เราอาจจะต้องกดแท็บเพื่อเปลี่ยน Active Cell ให้ไปช่องอื่นนะ เออเช่นผมอยากจะ ให้ดูว่าตัวไหนที่ไม่ไม่ใช่ สาม อย่างเงี้ย ก็สามารถกด Control Shift Backslash ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะไฮไลท์ทุกตัวที่ไม่ใช่ สาม ให้ <laughs> อันนี้ก็เป็นเทคนิคแปลกๆนะ แต่ผมว่าเอาไปใช้กับสูตรน่าจะเหมาะกว่านะครับ และนี่ก็เป็น ทิปเล็กๆ น้อยๆนะสำหรับการช่วยเลือกข้อมูลใน Excel นะครับ จริงๆ ยังมีวิธีอื่นอีกเยอะแยะเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้ก็คอมเมนต์ บอกได้นะว่าอยากรู้เทคนิคในการเลือกข้อมูลแบบไหนนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะครับ ใครชอบแบบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบเท่านี้ขอบคุณมากครับ